ถ้าร่างกายขาดฮอร์โมนเพศหรือเอสโตรเจน อยากรู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรกับเราบ้าง มาดู เก้า ข้อนี้กันค่ะ หนึ่ง ปจดมาไม่ปกติหรือขาดหายไป สอง ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกง่าย บางคนร้อนสลับกับหนาวสั่น สาม ระดับเซโรโทนินในสมองลดลง ทำให้นอนไม่หลับ ตื่นบ่อยตอนกลางคืน หลับไม่สนิท นอนหลับต่อยาก สี่ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ขี้น้อยใจ บางคนอาจมีอาการแพนิคหรือซึมเศร้าร่วมด้วยค่ะ ห้า เนื้อเยื่อบริเวณจุดซ่อนเร้นเสื่อมสภาพ ทำให้มีน้ำหล่อลื่นน้อย มีอาการแห้ง แสบ คัน ไม่มีอารมณ์ทำกิจกรรม หก ผิวหนังเหี่ยวแห้ง บอบบาง ผิวแพ้ง่าย บางคนแสบแสบคันคันรู้สึกเหมือนมีแมลงไต เจ็ด เยื่อบุผิวทางเดินปัสสาวะบางลง และเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆกระเพาะปัสสาวะมีการฝ่อเหี่ยว ทำให้มีการติดเชื้อได้ง่าย ปัสสาวะแสบขัด บางคนมีอาการปัสสาวะเล็ดด้วยค่ะ แปด เสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน กระดูกอาจหักง่ายแม้เกิดอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย เพราะเอสโตรเจนมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างมวลกระดูกและลดการสลายมวลกระดูก เก้า เอสโตรเจนช่วยควบคุมการผลิตคอเลสเตอรอล ทำให้เพิ่มไขมันดีหรือ เอช ดี แอล และลดไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล หากขาดเอสโตรเจนไป ก็ทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ หากใครอยากได้ตัวช่วยที่มาทดแทนภาวะขาดฮอร์โมนเพศ หรือเอสโตรเจน ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ทานเพียงวันละหนึ่งแคปซูล แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ดีเน่ฟลาโวพลัส สารสกัดเกรดนำเข้า หก ชนิด ที่เหมาะกับอาการวัยทองมีสารสกัดถั่วเหลืองโซเจน นำเข้าจากประเทศสเปน ที่มีงานวิจัยเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัย และมีไอโซฟลาโวนที่เป็นไฟโตเอสโตรเจน สูงถึง สี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล ช่วยลดอาการต่างๆของวัยทอง เช่น นอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ หงุดหงิดง่าย แสบร้อนจุดซ่อนเร้น และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน สารสกัดจากตังกุย มีฟีรูลิกแอซิด ที่มีวิตามิน บี เอ และ อี เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงบริเวณมดลูกได้ดีขึ้น ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ และทำให้เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลด้วย สารสกัดจากแปะก๊วย มีฟลาโวนไกลโคไซด์และเทอร์พีนแลคโตน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงบริเวณสมอง เพิ่มความจำและทำให้หลับสบาย สารสกัดจากงาดำ มีลิกแนน เซซามีน โอเมก้า สามหกเก้า ช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บ และลดอาการอักเสบของกระดูกและข้อ ลดอาการปวดเมื่อยได้ และในสูตรฉลองครบรอบ หก ปีของ ดีเน่ฟลาโวพลัส ได้เพิ่มสารสกัดแครนเบอรี่ ที่มีโปรแอนโทไซยานิดิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย และมีงานวิจัยว่าสามารถลดการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ลดการแสบขัดกระปริดกระปรอยได้ และยังมีอินูลินพรีไบโอติกนำเข้าจากเบลเยียม ช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหารและลำไส้ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ สูตรนี้วิจัยและพัฒนาโดยเภสัชกร เพื่อส่งต่อตัวช่วยที่จะลดอาการวัยทอง ให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ มีเลขทะเบียน อย. และมาตรฐานโรงงาน จี เอ็ม พี จี เอ พี จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สอง หมื่นสองพัน และดีเน่ฟลาโวพลัสมีเครื่องหมายฮาลาลพี่น้องมุสลิมสามารถทานได้สบายใจค่ะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ขวดทานได้ หนึ่ง เดือน สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ซื้อครั้งแรกใน TikTok มีส่วนลดด้วยค่ะ ทั้งนี้ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ